โอ้ คือลุกมานั่งล้างถ้วยแต่เช้าแต่ว่า <laughs> อ๋อ ตื่นจักโมงแล้วเนี่ย
ตื่น 6:37 นาทีค่ะ
ตื่น6 โมง โอ้ เก่ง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 
ที่จริงหนูตื่นก่อนเพื่อนอีกว่าปู่ฟ้ายังไม่แจ้ง แต่ว่าไม่มีใครตื่นหนูก็นอนไปอีก
โอ้ย ก็นอนต่อ
ไม่มีคนตื่นนำ
ทีนี้ถ้าตื่นแล้วเนี่ยต้องลุกเลยจะได้เป็นนิสัย
ค่ะ
ถ้าตื่นแล้วเรานอนต่อเนี่ยมันจะติดนิสัยเรา จะทำให้เราเป็นคนขี้เกียจ
โอ้พ่อปู่แต่หนูตื่นตั้งแต่00เลยนะคะ
บ่ โอ้ ตื่นมาก็มาหาล้างถ้วยล้างบวง มาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำสู่พ่อสู่แม่กินโอ้ยเก่งไว้ธิดาลาวเนี่ย นี่แม่ เออมันจังค่อยแม่น <laughs> เมื่อยบ่ล่ะลูก
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย โอ้
มื้อนี้มันสิเงียบเหงาเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่า
เป็นหยัง
ยายไป วัดถ้ำผาแดนค่ะ
อ๋อยายบ่อยู่
มันก็บ่มีคนจมกับอันนี้ เลยบ่คะ
<laughs> ที่เงียบเนาะปกติยายอยู่ยายเราสิจมบ่แม่นจมดอกเราสิบอกนั่นบอกนี่ <laughs> นี่ละพี่น้องเอ้ยชีวิตศิลปิน บ่แม่นว่าสิเก่งแต่ร้องเพลงบ่แม่นว่าสิมาฝึกแต่ร้องรำทำเพลงครับ ฝึกทุกอย่าง มันคือ ทางดำเนินชีวิต มันคือทาง มันคือสะพานการย่างไปสู่อนาคตครับ เรารู้จักทำเรากินเป็นเราต้องทำเป็น นะครับกินเป็นต้องทำเป็น เฮากินได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้ เมื่อเฮากินเป็นเฮาก็ต้องรู้จักล้างถ้วยล้างบวงเป็นรู้จักหุงหาอาหารเป็น นะครับบ่แม่นว่า กินเป็นแต่ว่าถ้าให้ผู้อื่นเฮ็ดสู่กินนี่บ่ได้ ต่อให้เฮาสิ เมื่อยสิล้าส่ำใดก็ช่างครับต้องหยิบจับซอยกันเมื่ออยู่กับเพื่อนอยู่กับคนกลุ่มใหญ่ เฮาต้องมีการเสียสละต้องมีการเฮ็ดการเฮ็ดงานซอยกัน ผู้ลางคนย้านแต่หมู่กินแฮงสิก็บ่ดีเดะ พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสอนไว้ เฮ็ดไปลูกเฮ็ดไปโลดลูกเอ้ย คนกินแฮงมันบ่ตายดอกมันบ่คือผีดอกเลาว่า เสียสละไปโลดการเฮ็ดนำผู้นำคน อย่าไปย้านคนกินเหี่ยกินแฮงว่าซั่นว่า นั่นมันคือ การฝึกปฏิบัติดัดตนของเราโดยที่ เฮาบ่ได้รู้โต บ่รู้โต ซั่นว่า มันเป็นการฝึกเฮาไปในโต ก็คือมันก็บ่แน่ครับ ห่าลางมื้อ ห่าลางเทื่อมื้อหนึ่งข้างหน้าครับ เฮาอาจสิบ่เหลือไผ เฮาอาจสิได้อยู่คนเดียว เฮาอาจสิได้กินอยู่ผู้เดียว เฮาอาจสิได้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวครับ แต่สิ่งเหล่าเนี้ย สิ่งที่เฮาเคยเฮ็ดไว้ มันสิผุดขึ้นมาในภาพความจำ มันสิผุดขึ้นมาในภาพความจำ โอ้ เฮาเคยเฮ็ดอยู่ตั๋วนี่ เฮาเคยเฮ็ดกับข้าวอันนั้น เฮาเคยล้างถ้วยอยู่หม่องนี้ เฮาเคยหุงข้าว เฮาเคยนึ่งข้าว เฮ็ดแบบนี้ตั๋วนี่ เนี่ยครับ มันสิเป็นสะพาน มันสิเป็นสะพาน เป็น บอกง่ายๆว่าเป็นแม่แบบครับ เหมือนกับเฮาเรียนหนังสือนั่นล่ะ เฮาเรียนจาก ป.1 ฮอด ป.5 ป.6 มา เฮาก็ต้องฮู้ล่ะว่ากอไก่เป็นโตจั่งใดเนาะ ฮู้ว่ากอไก่ ขอไข่ ฮอด ฮอนกฮูกนี่มันเป็นโตจั่งใด สะกดเขียนคำนั้นคำนี้ผสมกันอ่านว่าจั่งใดครับ เฮาต้องรู้ เพราะเฮาเคยเรียนมาแล้ว ถึงแม้นว่าเฮาจื่อบ่ได้ครับ แค่เฮาทบทวนเล็กๆน้อยๆ เฮาก็เป็นแล้ว นั่นล่ะครับ เพิ่นถึงบอกว่าเฮ็ดไว้โลดเอ้ย ลูกเอ้ย ส่ำซามีเหื่อมีแฮงฝึกไว้ เพิ่นว่า คันฝึกไว้เฮ็ดไว้ จักมื้อหนึ่งเฮาสิได้นำมาใช้ จักมื้อหนึ่งมันสิเป็นประโยชน์แก่เฮา เป็นเด้อครับ ผู้บ่าวภูเชื่อ คือสมัยหนึ่งครับ ผู้บ่าวภูไปรับจ้างเลี้ยงงัว เลี้ยงควาย พู้นล่ะครับ ตั้งแต่สมัยผู้บ่าวภูยังน้อยส่ำนี่ล่ะครับ ส่ำธิดาลาว หรือน้อย น้อยกว่านี้ครับ เพราะว่าผู้บ่าวภูออกจากบ้านไปตั้งแต่อายุ 7 ขวบครับ อายุ 7 ขวบ 8 ขวบ พ่อแม่เอาไปฝากไว้วัด โรงเรียนบ่ค่อยได้ไปดอก เพราะว่ามันไกลครับ เป็น 20 กิโล ส่วนสิฮอดโรงเรียน คันมื้อใดตื่นทัน แล่นไป คันมื้อใดมีห่อข้าวก็แล่นแต่เช้า คันมื้อใดบ่ได้ห่อข้าว หลวงปู่เพิ่นไปบิณฑบาตมา ได้ข้าวมาหน่อย มันบ่พอสิเก็บไว้ให้ ก็บ่ได้ไปโรงเรียนครับ ผู้บ่าวภู คันมื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนก็ไปรับจ้างเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย รับจ้างเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มื้อละ 5 บาท 6 บาท แล้วแต่เขาเจ้าสิให้ครับ เพราะว่าเป็นเด็กน้อย เฮ็ดไป บัดทีนี้ไปแล้ว เจ้าของงัวเจ้าของควายนี่เพิ่นสิสอนเด้ เพิ่นสิพาจักตอก พาจักตอก พามัดข้าว ต้องเฮ็ดนำเพิ่นตั๊วครับ พาจักตอก พามัดข้าว พาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพิ่นฝึกให้ โอ้ย เพิ่นดีเด้ ผู้เจ้าของงัวเจ้าของควาย เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่า เพิ่นก็เว้าให้ฟัง ลูกเอ้ย เกิดเป็นคนมาเนี่ย เฮาต้องมีวิชาติดโต เพิ่นว่า เกิดเป็นคนมา เฮาต้องมีวิชาติดโต เฮาต้องมี สิ่งที่มันสิเป็นอนาคตให้กับเรา จักตอก สานไซ สานติบข้าว สานกะต่ากะหม่อง สานข้อง สานลอบ เพิ่นว่า เพิ่นฝึกให้เบิดเด้อครับ ผู้บ่าวภูนี่เป็นหมดครับ สานไซ สานข้อง สานลอบ สาน กะต่า สานติบข้าวนี่เป็นหมดครับ จักตอก จักหยังนี่เป็นมาแต่น้อยครับ ถึงแม้นว่าซุมื้อนี่บ่ได้เฮ็ดมาโดนแล้ว บ่ได้เฮ็ดมา 30 บ่ได้เฮ็ดมา 30-40 ปีแล้ว แต่ ความจำเหล่านั้นนะครับ มันก็ยังมีอยู่ในความทรงจำเสมอ หลับตาลงไปว่าเฮ็ดแบบใดก็ยังเฮ็ดได้คือเก่าครับ ยังสามารถเฮ็ดได้คือเก่า นี่แหละครับพี่น้องครับ มันก็เลยเป็นแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราเคยเฮ็ดไว้ ที่เราเคยสร้างไว้ ไถไร่ไถนาหมดนี่ครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ดำไร่ดำนา ผู้บ่าวภูเฮ็ดเป็นเบิดเดะ ตัดอ้อยขึ้นมัน เฮ็ดเป็นหมดทุกแนวที่คนเฮ็ด ช่างปูนช่างไม้เฮ็ดได้เบิดครับ ทุกสาขาอาชีพว่าแม่นเฮ็ดมาเบิดครับ เว้นแต่ว่าอาชีพที่เพิ่นใช้การเรียนเนาะ ใช้การเรียน ใช้การฝึกสอนที่ระดับสูงขึ้นมา ที่สูงกว่าคนชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งสิเฮ็ดได้ ก็คืออย่างเช่นพวกวิศวะ พวกอิหยังซี้เนาะนะครับ ผู้บ่าวภูเฮ็ดบ่เป็นครับซุมื้อนั้น เนื่องจากว่าเราบ่ได้เรียนมาเด้ครับ บ่ได้เรียนมาก็สิเฮ็ดบ่เป็นครับซุมื้อนี้ แต่ว่าเว้าพื้นนำไร่นำนา นำฮั้วนำสวนนี่ ได้เบิดครับ ได้หมดซุแนว เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง ส่ำชาวบ้านที่เราเฮ็ดได้นี่ เฮ็ดนำได้เบิดครับ นี่ล่ะ เพิ่นถึงสอนว่า สะพานที่สิข้ามอนาคตเราได้นี่ก็คือเราต้องเริ่มฝึกหัดดัดตนไปตั้งแต่น้อย ฝึกหัดเฮ็ดไปตั้งแต่น้อย ฝึกหัดเฮ็ดไปตั้งแต่พี้ล่ะ ตั้งแต่เราพอเริ่มเฮ็ดเป็น พอเราเริ่มรู้จักความ พอเราเริ่มเข้าใจในคำเว้า คำบอก คำสอนของพ่อของแม่ การล้างถ้วยล้างบ่วงนี่ก็คือกันเด้ครับ มันบ่แม่นว่า อันนี้ เอ้า อันนี้ก็เป็นอนาคตเราบ่ แม่นครับ อันนี้ก็คืออนาคตเรา เราสิเข้าใจเองดอกว่าเราสิล้างแบบใดมันจั่งสิบ่มีกลิ่น การล้าง ล้างแบบใด ล้างทีแรกก็ล้างเศษขยะออก ล้างที่สองก็เอาน้ำซันไลต์ น้ำอบ น้ำหอม น้ำนั่นน้ำนี่ เพิ่นเอามาเช็ดมาถู น้ำที่สามก็คือมาล้างน้ำสะอาดครับ น้ำที่สี่ก็ล้างน้ำสะอาด ล้างมันต้องล้างสี่น้ำพู้นเด้ การล้างถ้วยล้างบ่วงครับ ล้างน้ำสะอาดต้องล้างสองน้ำครับ แล้วเราจั่งค่อยเอาไปงุม เอา พอเว้าให้ฟังก็อย่าเหลียวมา บ่ต้องเหลียวมา เฮ็ดไป
สีน้ำ
จั่งค่อยเอาไปงุมตากแดดไว้นะครับ แต่กี้นี่เพิ่นสิตากแดดไว้พู้นใด เป็นครึ่งมื้อพู้นใด เพิ่นจั่งมันแห้งแล้วเพิ่นจั่งค่อยเอาเข้าไปเก็บ บ่แม่นว่าเอาไปงุมปั๊บไว้ในกะต่ากะหม่องเลยเด้ มันคาวครับ มันกลิ่นมันคาว นี่นั่นเนี่ย เราต้องรู้เด้ครับ ต้องรู้วิธีทำ มันก็บ่แน่ครับ เกิดว่ามื้อหนึ่งเราได้ไปเฮ็ดร้านอาหาร หรือว่าเฮาได้ไปเป็นลูกจ้างร้านอาหารจั่งซี้ล้างถ้วยล้างบ่วงจั่งซี้ หรือว่าเฮาเป็นเจ้าของกิจการเองจั่งซี้ครับ ทุกอย่างเฮาต้องเรียนรู้ครับ ต้องเรียนรู้บ่แม่นว่า เฮาโอ๊ยประสาล้างถ้วยเดี๋ยวจั่งไปเฮ็ดเอาดอก จั่งค่อยไปฝึกเอาแม่นอยู่ครับ แต่มันไม่ชินนะครับ มันบ่เก่งมันจับหั้นบายนี่บ่ทันบ่เฮ็ดถ้วยเพิ่นแตกเฮ็ดแก้วเพิ่นแตกก็ได้เสียเงินตื่มต่อบาดนี้ครับ นั่นล่ะครับ มีนั่นเนี่ยทุกอย่างครับต้องฝึกตั้งแต่เด็ก ฝึกตั้งแต่น้อย การเฮ็ดไร่ไถนาดำไร่ดำนาครับเราต้องฝึกไว้แต่น้อย เพื่อหยังวะติ ก็เพื่อความชำนาญครับ เพื่อความชำนาญ เพื่อความเคยชินในมื้อหนึ่งข้างหน้า เพื่อให้เกิดประโยชน์กับเรานี่แหละครับ เกิดประโยชน์กับตัวเราเองในมื้อหนึ่งข้างหน้าบ่แม่นว่า เฮาเฮ็ดไว้มันสิมีประโยชน์หยังซุมื้อนี้โอ๊ยมันพัฒนาไปหลายอยากกินข้าวกินน้ำย่างไปร้านอาหาร ย่างไปร้านข้างทางก็ได้แม่นอยู่ครับคันเฮามีเงิน แล้วถ้าเกิดเฮาบ่มีล่ะ เฮาอยู่จั่งใดเฮาสิจั่งใดเฮาสิกินแบบใด นั่นล่ะครับ ถ้าเกิดว่าโอ๊ยเงินบ่มีพอบาท อึดๆอยากๆลูกก็เต็มเรือนบัดนี้ โอ๊ยข้อยบ่เอาหลายคนดอกข้อยเอาแค่สองคน สองคนก็คือสองใช้จ่ายครับรวมกับเจ้าของผัวเมียเป็นสี่ค่าใช้จ่ายรวมกับค่าน้ำค่าไฟ รวมกับค่าไปโรงเรียนของลูกครับ แม่นอยู่ครับคันผู้มีเงินเดือนสูงๆเงินเดือน 30,000 40,000 50,000มันก็ถูกครับ แต่จำไว้อย่างหนึ่งว่า เงินเนี่ย คือพระเจ้า นะครับ เงินคือพระเจ้า มันบ่แน่เด้ลูกเรา ตอนเรามีเงินมันอาจสิฮักเรา อาจสิเคารพศรัทธาเราแล้วตอนที่เราพามันทุกข์เนี่ยมันสิเว้าถึงเราทันทีเลยเดะ ก็เป็นไปได้ว่าโอ๊ย เจ้าเกิดมาบ่มีทรัพย์สินอิหยังให้ลูกให้เต้าเลยเนาะเจ้า มันก็สิเว้าเหยียบย่ำน้ำใจกัน นะครับมินั่นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเราฝึกไว้บ่เสียหายครับ ฝึกไว้ สำหรับคนชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งจะทำได้ ฝึกไว้เลยครับ ฝึกไปเป็นการเตือนตน เป็นการเตือนเจ้าของเตือนใจเจ้าของ ไม่ให้หลงลืมตัว ถ้าหากวันหนึ่ง เราพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จได้ เราจะได้ไม่ลืมตนลืมตัวเฮาสิได้บอกลูกบอกหลานสิได้ฝึกน้องฝึกนุ่งฝึกคนรุ่นหลังต่อไปได้นะครับ นี่สิ่งที่เราควรมีสิ่งที่เราควรทำ บ่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิพาเฮ็ดหยังเฮ็ดโลดครับ อย่าขี้คร้าน อย่าขี้เกียจ จงอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ เพราะมันหมายถึงสภาพจิตใจ มันหมายถึงการครองตน หมายถึงความร่มเย็นความผาสุกในอนาคตครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ เราอยากรู้ว่าอนาคตเราจะเป็นอย่างไร เราไม่ต้องไปหาหมอดูครับ หมอดูเขาก็ไม่รู้หรอกครับ เขาก็เดาไปมั่วไปงั้นแหละ เขาก็ไม่รู้ เขาแค่ใช้หลักการคำนวณหมอดูครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าอนาคตเราจะเป็นอย่างไร เราจะร่ำรวยหรือจะสำเร็จแบบไหนหรืออย่างไรนั้นน่ะ เฮาดูปัจจุบันครับ เบิ่งมื้อนี้ครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ อนาคตไม่ไปไหน เอา อย่างเช่น เฮาไปเฮ็ดงานไว้ครับ ฮอดครบเดือนมาเพิ่นก็ต้องจ่ายเงินเฮา ซั่นเด้ครับ น้อยดอกที่นายเจ้าของเพิ่นสิคดสิโกง <coughs> เฮาไปเฮ็ดงานไว้ เฮาก็ต้องได้เงิน ต้องได้เงินเดือน บ่ซั้นก็ต้องได้รายวัน นั่นแหละครับ ถ้าเราไม่ทำวันนี้นี่ ใครจะเอาเงินมาให้เราไปซื้อข้าวกิน บ่มีเด้ บ่มีไผสิเฮ็ดเพื่อเฮาดอก ถ้าเราไม่ทำให้ตัวเอง ไม่ทำเผื่อตัวเอง ไม่มีใครทำให้เราได้หรอกครับ การฝึกหัดดัดตนก็เช่นเดียวกันครับ ต่อให้พ่อแม่ขยัน พ่อแม่เก่งส่ำใดก็ซ่างครับ คันเฮาบ่เฮ็ดเอา ฮอดมื้อหนึ่งข้างหน้า สิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านั้นก็เป็นแค่พ่อแม่เคยเฮ็ดไว้ เฮาก็สิได้แค่เป็นภาพผ่านตาซื่อๆ แต่มันบ่เป็นภาพความจำนะ นี่แหม จั่งซี้ตั๊ว คนที่สำเร็จไปทางหน้า ตื่นเดิกลุกเช้า นึ่งข้าวเป่าไฟ เพิ่นว่า สิ่งที่ดี เราก็จงจำและจงทำเอา สิ่งไหนไม่ดี เราเห็นเรารู้ เราก็ดูแต่ฟังแต่หูดูแต่ตา อย่าเก็บมาใส่สมอง แต่สิ่งไหนดีเฮาก็เบิ่งก็จำเอา พิจารณาเอา นั่นล่ะครับพี่น้องครับ สอนลูกไปในตัวซื่อดอกครับ คลิปนี้ก็เลยจบส่ำนี้ครับ